สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนน้องๆคนไหนที่กินข้าวเย็นแล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมหน่อยว่ากินข้าวกับอะไร และคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนั่นก็คือหูฟัง Resident Evil นะคะซึ่งเป็นหูฟังเหมือนคนที่เขาติดเชื้อค่ะน้องๆบอกเลยว่าโคตรดีนะคะและของฟรีชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นบอกเลยว่าต้องมีพี่แป้งชมจะบอกน้องๆนะคะว่า quest มีอะไรบ้างเราจะทิ้งลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้คลิปนี้ให้กับน้องๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยไปเล่นได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะพี่แป้งชมว่าหูฟังเนี่ยมันเท่นะพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันเป็นตาสัญลักษณ์ของการติดเชื้อเนี่ยมันเป็นหูฟังกันการติดเชื้อนะหรือเป็นหูฟังที่มันติดเชื้อแล้วนะน้องๆก็ไปเดากันเอาเองแล้วกันเนาะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมซึ่งบอกเลยว่า map นี้สนุกมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปเล่นกันว่าต้องทำยังไงบ้างอย่างแรกเลยน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนค่ะถ้าน้องๆไม่มีคำว่าจอยเข้ากลุ่มของเขาเนี่ยน้องๆต้องไปลบกลุ่มเก่าๆของน้องๆออกก่อนนะคะบางทีกลุ่มมันเต็มทำให้เข้ากลุ่มใหม่ๆไม่ได้นั่นเอง อย่างที่สองนะคะน้องๆจะต้อง follow YouTube ช่องของคนนี้ด้วยนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ช่อง YouTube ของเขาไว้ใต้คลิปนี้นะคะเพราะมันเป็นหนึ่งใน quest ในการที่จะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นเองคือการติดตามช่อง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วน้องๆทำการกด play ได้เลยนะคะพี่แป้งชมจะอธิบาย quest ให้ฟังค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกเลยน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ อย่างที่สองน้องๆต้องไป follow YouTube ของเขานั่นเอง และอย่างที่สามนะคะน้องๆจะต้องชนะแค่เกมเกมเดียวเท่านั้นค่ะ แต่อย่างที่สี่เนี่ยจะนานหน่อยคือน้องๆต้องอยู่ใน map เป็นเวลา สี่ร้อยแปดสิบ นาทีหรือเท่ากับเป็นเวลา แปด ชั่วโมงนั่นเองบอกเลยว่าโคตรนานนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ก็ต้องยอมลงทุนหน่อยแหละและช่องที่สองนะคะน้องๆกดที่ลิงก์ YouTube ของเขานะคะ แล้วน้องๆกด follow แล้วน้องๆก็พิมพ์ชื่อนะคะ ช่อง YouTube ของน้องๆลงไปในช่องนะคะ แล้วกดคำว่าเช็คนะคะ หากมันขึ้น complete แบบนี้มันจะได้เครื่องหมายติ๊กถูกแปลว่าน้องๆผ่าน quest นี้แล้วเรียบร้อยค่ะ และวิธีการเล่นนะคะน้องๆไม่ต้องซีเรียสว่าเข้ามาน้องๆจะเป็น survival นะคะหรือน้องจะกลายเป็นคนติดเชื้อหรือซอมบี้นะคะ สมมุติว่าน้องๆเข้ามาตอนแรกเลยถ้าเกมมันรีแล้วเนี่ยจะต้องวิ่งเข้ามาในโบสถ์นะคะเขาจะเหมือน unlock กล่องอะไรสักอย่างเพื่อเอาเครื่องมือหรือปืนนะคะน้องๆซึ่งตรงนี้นะคะมันจะทำให้ผู้คนเนี่ยมันเริ่มติดเชื้อกันคือเปิดกล่องนี้มันก็จะมีคนตายใช่ไหมคะน้องๆจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยเป็นผู้อยู่รอดอยู่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราเป็นผู้อยู่รอดที่นานที่สุดนั่นเองนะคะ โดยการที่เราจะยิงเขาก็ได้นะคะน้องๆหรือว่าเราจะชกเขาก็ได้นะคะ สมมุติว่าเราโดนผู้ติดเชื้อกัดเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อด้วยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะน้องๆหากผู้ติดเชื้อเนี่ยฆ่าผู้อยู่รอดนะคะหมดทุกคนเลยนะคะ ผู้ติดเชื้อชนะน้องๆชนะเกมนี้เลยแต่หากน้องๆนะคะ เป็นผู้อยู่รอดนะคะ แล้วอยู่จนคนสุดท้ายนะคะ หรือยังมีคนรอดอยู่แปลว่าน้องๆก็ชนะเหมือนกันนะคะทำยังไงก็ได้ให้เราเป็นผู้อยู่รอดนะคะ หรือฆ่าผู้อยู่รอดให้หมดนั่นเองหากยืนครบเวลาแล้วก็กดเคลมรับของฟรีได้เลยค่ะ ตามที่แป้งบอก